สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้เราก็มาอยู่ที่การไฟฟ้าใน เอฟ ซี นะครับเพื่อเตรียมที่จะ ติดหม้อนะครับติดหม้อไฟนะครับให้ นะกับ พี่ชายเดยังกึมเนาะ นะครับ มาที่การไฟฟ้าใน เอฟ ซี ตอนนี้ได้ อยู่ภายใน นะการไฟฟ้า โอ้มีตำรวจมาด้วยใน เอฟ ซี นะก็ รับปากแล้วนะ เอฟ ซี ว่าจะ จ่ายค่าไฟเอง นะครับจะจ่ายค่าไฟเองแล้วก็ จะไม่เปิดไฟทิ้งไว้ นะ ผมมาติดต่อให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเอาหม้อไปติดให้เฉยๆ นะจะไม่รับผิดชอบค่าไฟ นะครับ เอฟ ซี เพราะว่าเห็นว่าพี่ชายเดยังกึมเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยจะไปหาก้านกบก้านเขียด จะไปหา ก้านแมงจีนูนแต่ว่าไม่มีที่ชาร์จนะจะไม่มีที่ชาร์จ เอ่อ ไม่มีที่ชาร์จไฟหม้อแบตพี่น้องหรือไฟ ที่ใช้ในการไปส่องกบส่องเขียด นะก็เลยวันนี้ก็เลยมา จ่าย มาให้เจ้าหน้าที่ติดติด มิเตอร์ให้ใหม่ นะครับหลังจากโดนยกหม้อไปรอบก่อนไม่ได้จ่ายใน เอฟ ซี นะครับ รู้สึกว่าค้างจ่าย ค้างจ่ายหนึ่งเดือนหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละก็เลยเขาก็เลยยกหม้อไปใน เอฟ ซี นะครับก็มาติดต่อ นะครับกับทางการไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม นะครับอีกอย่างผมก็ แต่ยังเกิมก็สงสารพี่ชาย เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนอยากให้พี่ชายในนอน มีพัดลมนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ผมก็เข้าใจเนาะเราเป็นพี่น้องกัน นะครับ แดงกึมสงสารพี่ชายที่นอนแบบไม่มีพัดลม นะครับก็เลย อยากจะติดไฟแล้วก็ ให้มีพัดลมใช้นะครับเมื่อกี้ผมก็สอบถาม นะครับว่าถ้าเกิดซื้อพัดลมให้เนี่ยห้ามเอาไปขาย นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพัดลมพัดลมเนี่ยเอาไปขาย นะครับแล้วก็ ก็ยังว่าเนาะสมัยก่อนอาจจะ ด้วยฤทธิ์ยาใน เอฟ ซี แต่ก่อนยอมรับ ว่าติดยานะทุกวันนี้ก็ คงจะไม่ไม่เล่นยาอีกแล้วล่ะนะครับ เออเพราะว่าผมจะไม่สนับสนุน แล้วก็ไม่ให้เงินใน เอฟ ซี ผมจะไม่ให้เงินแล้วนะทุกวันนี้คือถ้าอยากได้เงินต้อง ผมจะให้แต่ข้าวสารนะถ้าเขา ให้แต่ข้าวสารถ้าเกิดข้าวสารหมดบ่อยผมก็ไม่ให้ นะครับห้ามห้ามมาขอข้าวสาร คือมันสมมุติว่าให้ข้าวสารไปหนึ่งกระสอบ มันต้องอยู่ได้ประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนเกือบเดือนนะ เอฟ ซี ถ้าเกิดอาทิตย์เดียวหมดอาทิตย์เดียวหมดนี้น่าจะเอาไปขาย นะเพราะนั้นเพราะนั้นผมจะสังเกตนะ เอฟ ซี ต่อไปนี้ผมจะไม่ให้ของอะไรสุรุ่ยสุร่ายนะครับ ผมจะสังเกตนะครับว่า ข้าวสารหมดเร็วหรือเปล่าถ้าหมดเร็วนี่คือผิดปกติเพราะว่ากินกันสองคน นะครับ ถ้าหมดเร็วนี่คือผิดปกติผิดปกตินะครับ ส่วนค่าไฟถ้า ติดหม้อให้แล้วหาเงินจ่ายค่าไฟเองไม่ได้ นะครับ เราก็เดินออกมาจากการไฟฟ้าแล้วนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเขาจะไปติดหม้อให้ ในวันนี้นะครับ อืม ก็ ค่าไฟค้างจ่ายเท่าไหร่เมื่อกี้นี้
หกร้อยกว่าบาท
ค้างค่าไฟอันเก่าด้วยนะ เอฟ ซี หกร้อยกว่าบาทเขาจะได้ไปติดให้ นะครับ
หกร้อยสามสิบแปดบาทนี่
หกร้อยสามสิบแปดบาทนะก็จ่ายค่าไฟเสร็จแล้วค่าไฟอันที่เขาค้างจ่าย
อืม
ที่เขายกหม้อไปน่ะ แล้วก็เมื่อกี้ก็เลยสอบถามว่าถ้าเกิด เราใช้ไฟไม่ถึงเนี่ยมันจะไม่ต้องเสียใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ มันมันต้องไปทำเรื่องมันต้องมีบัตรสวัสดิการเนาะอันนี้ถือว่าเป็นความรู้เนาะ อ่ะคุณเล่าหน่อยคุณคุณมีความรู้กว่าเพื่อน
ไม่เขาผมเห็นชาวบ้านเขามีแต่ผมมันก็ไม่มี
เออคุณคุณเล่าเลยว่ายังไง
ว่า ถ้าใช้ไม่ถึงห้าสิบหน่วยหรืออะไรนี่แหละหรือสามร้อยกว่าบาทไม่
สามร้อยกว่าบาท
ก็ไม่ต้องเสีย
สามร้อยสิบห้าบาท
อืมไม่ต้องเสีย
ถ้าเกิดใช้ไฟไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทใช้ฟรี
อืมประมาณนั้นต่อเดือนแต่เราต้องลงต้องลงทะเบียนต้องอะไรด้วย
อืมต่อเดือนแต่ ต้องลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืมประมาณนั้นนะ
ต้องต้องต้องมีบัตรคนจนหรือเปล่า
อันเดียวกันนั่นแหละ
ก็คือต้องมีบัตรคนจนถึงจะมายื่นได้
ใช่
อ๋อ
มันต้องมีบัตรไอ้นั่นก่อน
แล้วพี่ชายไดกึมก็ไม่ได้ทำ
ถ้า
แล้วเราก็ไม่ได้ทำเอาไว้
อืมมันก็ไม่น่าไม่น่า
คุณก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ลดใช่ไหม
ผมไม่มีผมผม
เป็นร้านค้า
ตอนตอนที่เขาทำตอนนั้นผมยังทำงานอยู่เลยมันมีเงินเดือนเงินอะไรมันก็เลยไม่ผ่านไง
อืม
ตอนนี้ทำมาผ่านอยู่แล้วแหละตอนนี้
ทำไม ทำไมไม่อันนี้เนาะมัน ก็ก็เป็นไปตามกติกาของเขาแล้วเนาะ
อืมไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้เราก็หา
เราสรุปเราสรุปค่าไฟ
ไม่ อันนี้ถ้าเราใช้ไม่ถึงก็ไม่ได้เสีย
ทำไมทำไมยังไม่ได้เสียมันก็เสียเหมือนเดิมนั่นแหละเดือนละสิบบาทยี่สิบบาท เขาก็ยังบอกอยู่ว่าหม้อของเราเนี่ยมันต้องเสียทุกเดือน เพราะว่าเราไม่ได้
ค่าบำค่าบำรุงหม้อมันต้องมีอยู่แล้ว
เออเราไม่ได้เข้าโครงการอะไรกับเขาไหนที่ไม่เมื่อกี้นี่เขาบอกอยู่ เราต้องเสียทุกเดือนไฟของเรานะห้าบาทสิบบาทต้องเสีย
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่มีอะไรก็เดือนละยี่สิบสามสิบแค่นั้นแหละ
คือมันเป็นค่าบำรุงอ่ะถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านมันก็ต้องจ่ายมันเป็นเรื่อง
เออ อ่ะเพราะฉะนั้นก็สรุปนะเอฟซีไม่ไม่ได้ใช้ไฟฟรีต้องเสียทุกเดือนอยู่แล้ว
แค่นั้นแหละประมาณนั้นแหละ ต้องเสียต้องเสีย
นะครับคนที่ใช้ไฟฟรีน่ะคุณต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปยื่น เขาจะทำเรื่องให้ นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยไม่มี
ประมาณ
นะเพราะว่าหม้อที่เราใช้เนี่ยมันเป็นหม้อชื่อของคุณพ่อบ่
อืม
เป็นหม้อชื่อชื่อหม้อเนี่ยมันเป็นของพ่อของ นะในยังกึมใน เอฟ ซี สมัยก่อนแต่ว่าท่านเสียไปนานแล้วนะก็ยังเป็นชื่อเดิมอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยน
อืม
นะครับอ่ะโอเคครับผม
คันแบบว่าเราจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนได้แต่ต้องเอาใบที่นี่แหละมายื่น
ก็ ฝากคลิปนะไว้เท่านี้สวัสดีครับผม